มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาจ้ะ มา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 ตามมาเร็ว ตามมาเร็วตามมาเร็วนกอะไรวะบินไม่ได้เนี่ยลูกเออ มาเร็วมาเร็ว ตามมาเร็ว มานะ เฮ้ แม่อยู่นี่มาจ้ะ คาเฟ่ คาเฟ่ มาเร็วมาเร็ว เฮ้มาเร็ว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 น่าเอ็นดู น่าเอ็นดูเว้ย น่าเอ็นดูแล้วนี่นำเบอร์แล้ว โอ้ยนี่ก็บอกแล้วว่าโอ้ยปล่อยไปมันก็ไม่ไปหรอก ปล่อยไปมันก็ไม่ยอมไปหรอกจริงที่เขาบอกเนี่ย จริงที่เขาบอกนี่บอกว่าปล่อยไปก็มันก็ไม่ยอมไปมันวิ่งตามเฉยเลย เฮ้หัดบินตา มาตา มานี่กาแฟมาเร็ว มาเร็ว กาแฟ มานี่ หัดบินก็ไม่บินวิ่งอยู่นั่นแหละบินตลกเออเลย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 มาเลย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 มาใช่อ่ะใส่ไม่บินอ่ะลูก นี่มันไม่บินแต่ไม่ไปอ่ะลูก ไปนะลูกเออ ทุกข้างแล้ว ทุกข้างแล้วทำไมข้างเดียวมามันครอบอ่ะลูก แล้วนี่ใส่นี่ตามแม่ เห็นดูจริงเนี่ย เห็นดูจริงหากินอย่างไม่เป็น ทำไงดี ทำไงดี ใครช่วยหน่อยทำไงดี ไม่อยากจะเลี้ยงมันต้องอยู่ตามธรรมชาติลูก ตัวเองโตแล้วหัดที่บินหนีไป ฮะ หมาเห่าเห็นไหมหมาเห่าอะไรลูก กลัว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 ได้ยินเสียงหมากลัวแล้ว รู้จักกลัวหน่อยสิเออถูกแล้วหัดบินมาลูก วิ่ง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  เอาขึ้นเนี่ยนึกว่าขึ้นรังลูก รังอยู่ไหนอ่ะ เออเออเลยไปเลยไปได้ยินเสียงมา ได้ยินเสียงมาเลยไปเลย เพื่อลูก มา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 แม่พาขึ้นข้างบน เอาก่อ